นี่นะคะลูกค้า วันนี้เราจะมาให้สินเราจะมาให้ดูสินค้าขายดีของทางร้านนะ อันนี้จะเป็นไก่ไม้ละห้าบาทนะ อันนี้จะเป็นแบบ กลมนะคะ มันจะมีแบบกลมกับแบบหนีบนะ ส่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ขั้นต่ำสิบแพ็คนะ รับประกันนี่ความอร่อยนะคะ แล้วก็จะมีนี่หมูปิ้งนมสดจ้า อันนี้จะเป็นไม้ละห้าบาทนะคะ จะมีร้อยสิบไม้นะ จะมีร้อยสิบไม้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ย่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะ อันนี้จะส่งสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ขั้นต่ำสิบแพ็คนะนี่ อันนี้จะเป็นไก่แดงไม้หนีบนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ อันนี้เป็นไม้หนีบนะ เมื่อกี้เป็นไม้กลม นะคะ แล้วก็ อันนี้หมูปิ้งนมสดนะคะ มีห้าสิบห้าไม้ อันนี้จะเป็นไม้ละสิบบาทนะ ส่งสองร้อยแปดสิบบาท ขั้นต่ำสิบแพ็คเหมือนกัน ไม้ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ห่อใบตองนะนี่ อันนี้มาใหม่นะคะ เป็นสินค้าของทางร้านค่ะ ทำเอง แต่ไข่ห่อใบตองต้องสั่งล่วงหน้านะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ทักแชทได้เลยนะจ๊ะ นี่ ไข่ห่อใบตองจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสแล้วก็ย่างให้ดูจ้ะ นี่ รอชมกันได้เลยจ้า